สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Centur-ion นะ ตาที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้ทอยเหรียญชนะนะครับ มือแรกนี่ก็ พอได้นะ มีตัวล่อใช่ไหมแต่ว่าไอ้นี่ขึ้นมืออีกแล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะที่อาร์ตี้ชอบขึ้นมือครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คของก็ได้ใช้เป็นลูบิเลียนครับ ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้เราก็ search ขึ้นเป็น บาทเด็กไหมดุยเฟิร์มก็ได้เผื่อได้เล่นนะ ตัวนี้ ไอ้นี่มาขึ้นมือแล้ว เดี๋ยวค่อยหาทางจัดการแล้วกันนะ ตรงนี้เราใช้เป็นพามิล่าครับ line combo ตามสูตรกันเลย พามิล่า เอาฟิลมาแปะ ฟิล แล้วก็แปะเลย ตัวนี้ไม่ต้องเล่นกันนะว่าไว้เล่นตาหน้าก็ได้อาร์ตี้นะ เพกเลย ทิ้ง แล้วก็เป็นทูเดีย ทูเดียดันขึ้น แล้วก็ไม่ต้องปรับดาวนะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวทูเดียดันลงมา ชิป แล้วก็เป็นกากอย ที่กากอยดันขึ้นไปเลย ตัวนี้ก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะ เพราะว่าไอ อาร์ตี้มันมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้อะต้องไม่ต้องปรับดาวครับ ข้ามขั้นไปเลย ซิงโค อย่างว่านะ ถือว่าเขาถึงใส่2ใบนะ แต่ว่าใส่2ใบมันก็ เปลืองที่ไปหน่อยนะ เพราะว่าไออาร์ตี้มันทำอะไรไม่ได้ให้มันขึ้นมือ ไม่เป็นไร เอาไว้ในตาหน้าก็ได้ตอนนี้ของค่อนข้างโอเคอยู่นะ เราก็ chain search แล้วก็ chain ต่อด้วยกากอย อาทีถ้าเกิดเราไม่ได้ท่านั้นนะไอ Wake Up ยังไม่ต้องใช้ก็นะ เอาเป็นฟาแรงมาช่วยตัดบอร์ด น่าจะดีกว่า เป็นฟาแรง เพราะตัวนี้ตัว synchro เราพร้อมขึ้นไอ้นี่อยู่แล้วอ่ะ น่าจะพอได้อยู่ เซตตรงไปเลย ทีนี้ไม่มีอะไรจะทำแล้ว น่าจะใช่ หรือว่าต้องลงนี่ นะ ลงดีกว่า remove เอาเป็น พามิล่าก็ได้สเปรย์ แล้วก็กด text search เสร็จปุ๊บเราก็ใช้เป็นลูบิเลียน ขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกต์ลูบิเลียนเอาเป็นรีเกนนะมาแปะเผื่อฝ่ายข้ามเล่นปุ๊บเราจะแบบบวกของเยอะๆทีน่าจะเรียบร้อยดีนะ เดี๋ยวพอเข้า turn ปุ๊บเราก็ปาแม็กซี่อัด น่าจะพอได้อยู่พันเลย end phase effect ของคุณยนต์ออกซิล่า เอาเป็นคนนี้อาร์ตี้ ถ้ามันยังเหลือรอดเดี๋ยวค่อยเอาพามิล่ากลับมา แล้วก็เป็นแมกนามัส search เป็นบาดเด็กเพราะเดี๋ยวคู่นี้เราสเปรย์ลงไปได้นะ แบบว่าคุ้มๆพันเลย ต้องรอดูนะทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวดาคู่นี้ขึ้นไปขึ้นเป็นคิมสัน เดี๋ยวต้องรอ main phase ก่อน เม็ดหนึ่ง อ่ะสิโหเอ็กโซเดียนะ เอ็กโซเดียน่าจะเป็นที่นิยมนะตอนนี้เดี๋ยวเราเชนไปก่อนเลยกันเนาะ อย่างน้อยตั้งเป็นไอ้นี้ไว้ก่อนน่าจะมีประโยชน์ ตั้งเบเซอร์ไว้ น่าจะพอได้ไอ้แม็กซี่เดี๋ยวค่อยโยนตอนที่เขาสเปรย์ขึ้นมา รับดาวด้วย ต้องรอดูนะว่าจะทำอะไรได้บ้าง พอเจคโซเดียมันก็ค่อนข้างลำบากแหละเพราะพลังมันใหญ่กว่าใช่ปะล่ะ แล้วไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดด้วยมั้ง ต้องดูว่าเบเซอร์จะสู้ได้แค่ไหน ต้องรอดูอีกด้วยว่าฝั่งข้ามมีกุญแจหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่ถือกุญแจอยู่เงี้ยน่าจะพอได้อยู่ สวยเซตนี้ที่เอามาเนี่ย ไอ้ทำได้ไหม ถ้าฝั่งข้ามสเปรย์ monster เนี่ยถ้าสเปรย์ฟิวชั่นมาเงี้ยน่าจะพอได้นะเดี๋ยวเราเคลียร์รูใช่ปะลงช่องข้างบนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยโดด2คนนี้ลงไป มีธาตุแสงมืดพอให้โดดไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะโอ้ฝั่งข้ามน่าจะระเบิดไปแล้วตอนนี้ หายไปนานเชียว จะกลับมาไหมเนี่ย โอเค เสร็จปุ๊บเรา synchro เลย ไม่ต้อง chain อะไรนะออกเป็น Crimson Dragon ถ้าเกิดเราเอาแบบเอาจริงๆอ่ะเราใช้ฟาแรงตัดเดียวนะอ๋อต้องมอนหงายเนาะ เสียดายนะนึกว่าจะดับรีมูฟเดียวไปก่อนเลยไม่ให้เขาเอามาแปะจะแบบไปวุ่นวาย ถ้าเป็นตรงนี้อาจจะยังเสี่ยงอยู่นะ search เลย search เสร็จปุ๊บแปลงร่างต่อ อาทิถ้าเกิดมีเบเซอร์ปุ๊บแล้วปาแม็กซี่สำเร็จอ่ะน่าจะพอได้อยู่ฝาข้ามน่าจะระเบิดไปเลย Cosmic Blazer เราดูตอนต่อไป เพราะไงในเกตไปตรงนี้ก็อ๋อแต่มันบังคับโชว์กุญแจไหม ถ้าเกิดเขาไม่มีกุญแจโชว์เราระเบิดตรงนี้ทิ้ง น่าจะได้หรือเปล่านะ แต่มันธาตุดินนะดิดูกากๆไงไม่รู้ อย่างน้อยไปแสงมืดจะพอมีประโยชน์บ้างนะ อ๋อลืมไปนะต้องสเปคขึ้นข้างบน มีไหม อ๋อไม่มีด้วย ถ้าเป็นงี้ปุ๊บก็จะแปะเป็น รอดูก่อนก็ได้ ขอดูสักหน่อยหนึ่ง รีโซฟ เพราะไงเอ็กโซเดียที่เคยเล่นเนี่ยยังไงเดี๋ยวกุญแจมันต้องมาอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วนะเดี๋ยวต้องรอดูจะจัดการตรงไหนจะคุ้ม อันนี้บูไอมาละเดี๋ยวพอเขาทิ้งบูไอ search ใช่ ทิ้งบูไอ search ปุ๊บ เราก็จะทำอะไรได้บ้างนะ ไอ้สเปรย์ขึ้นมาก่อนสเปรย์ ตั้งกันละกัน safe safe นะ เดี๋ยวพอฝั่งข้ามทิ้งบูไอใส่กุญแจปุ๊บเดี๋ยวเราค่อยรีมูฟลงบาดเด็ก แล้วพอฝั่งข้ามใช้กุญแจฟิวชั่นมาปุ๊บบาดเด็กน่าจะใช้จัดการเอ็กโซเดียได้ เพราะเป็นการส่งนะ จาก target รีมูฟทิ้งเลยไม่ได้ส่งด้วย คิดว่าน่าจะเคลียร์ได้ที่เหลือเราดูว่าฝั่งข้ามไปไหนต่อ เอ็กโซเดียไอบูไอครับตามสูตรนะ พอบูไอปุ๊บเราใช้บาดเด็กครับตามแผนเนาะ หรือจะไปรอ chain ตอนที่เขาใช้นี่ก็ได้ไม่ล่ะเอาไปก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ไปซบเลย ลงไปเยอะๆ ใช่ไหมไม่น่าจะผิดพลาดปะถ้าฝั่งข้ามสเปรย์ monster พิธีกรรมฟิวชั่นเพราะงั้นตรงนี้มันไม่น่ามีปัญหาเยอะ ไอ้ส่วนไอ้บูไอนี่ก็ ยัดไหมยัดจั่วนะเพราะเขาไม่น่าจะ search ขึ้นมาได้ง่ายๆหรอก เอฟเฟกต์เธอละครั้งด้วย เพิ่มมือดีกว่าเผื่อได้อะไรอ่ะโหได้โอ๊ต ไม่ดีเลย ตอนนี้ฝั่งข้ามได้กุญแจขึ้นมาแล้ว แต่คิดว่าน่าใช้ได้นะเพราะเป็นแบบพิธีกรรมด้วยใช่ป่ะเพราะงั้นมันเป็นการสเปรย์แบบว่าสเปรย์เฉยๆอะออกไปทีหลังไม่ได้เป็นหาอะไร คิดว่านะ ฝั่งข้ามนิ่งนิ่งคิดนานคิดนาน วันนี้บอร์ดแบบบวกเยอะมากนะคุ้มค่าสุดๆแต่ถึงจะจั่วอาร์ตี้ขึ้นมากากก็เถอะ สอยเน็ตจะไม่ค่อยดีนะนานเชียว กุญแจมาละ ทีนี้วัดดวงเลย ถ้าเกิดเอ็กซ์เรย์ลงได้ปุ๊บเนี่ยก็ อาจจะซวยได้แต่ว่าช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะจริงมันควรจะใช้ได้นะ ไม่เคยลองด้วย ใช่มัน target monster ที่สเปรย์มาแล้วก็รีมูฟทิ้ง เพราะงั้นคิดว่าน่าจะได้ เดี๋ยวเราส่งไอ้บาดเดไอ้แมกนามัสทิ้งไปเลย ดูสิรู้เรื่องไหมโอเคใช้ได้สวยงาม ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะยอมเลย บ๊ายบาย ใช่ไหมการเล็งปะเนี่ยแค่การทำลายเฉย น่าจะได้อยู่ ค่างานเขาเชนอะไรอยู่ แปลก เพราะจริงไม่น่ามีแต่เชนได้ปะ เต็มที่เพิ่มใบเพิ่มพลังแต่ว่าใบเพิ่มพลังเพิ่มตอนนี้ก็ไม่น่ามีความหมายปะ หรือจะไม่รับผล ไม่รับผลน่าใช้แบบไอเบเซอร์ในเกตได้เอาคิดนะตอนนี้ไม่โหลดด้วยน่าจะคิด หนัก เอาดีใบเพิ่มพลังนะ มาเพิ่มแล้วไงอ่ะใช้ทำไมอ่ะ สามารถจ่ายพอยครึ่งนึงแล้วก็ทำลาย ถ้าการไปโจมตี เขาจะเอาผลทำลายหรือเปล่าทำลายหลัง ทำลายหลังเหรอ มีนี่อยู่อ่ะไอ้นี่ไม่พังอยู่แล้วนี่ ใช่การ์ดหงายแต่ว่าเราจะเสีย ฟาแรง ก็ ช่างมันแล้วกัน ได้ฝั่งข้ามครึ่งหนึ่งด้วย เก็บในเก็บไว้ที่หลังก็ได้เพราะตรงนี้เดี๋ยวเราทำใหม่ก็ได้เพราะว่ามือเราโอเคประมาณหนึ่ง โอเค อาทีเขาได้แปะเอ็กซ์เดียป่ะ จ่ายได้พอยครึ่งหนึ่ง อ่ะก็โดนวาร์ปทิ้งแล้วไงต่อ ก็ไม่มีอะไรป่ะ น่าจะเรียบร้อยนะน่าจะระเบิด อ๋อเซตละไม่สู้ละ พอยแค่นี้สู้ไม่ได้อยู่แล้ว ตีใครได้บ้างตีบัตรเด็กช่างหัวมาเลยยกให้ จะมีรูครบๆด้วย เพราะในเกมปุ๊บถ้าฝั่งข้ามมีทีเด็ดมาจะลำบากได้นะเพราะงั้นช่างมันแล้วกัน บ๊ายบาย ทำงานได้ดีแล้วสมศักดิ์ศรี จบ turn ใช้ได้แล้วก็ end phase เป็นนี่ เอาเป็นอาร์ตี้ใช่ไหม แล้วพามิล่ากลับมา อาร์ตี้กันแหละพามิล่าเดี๋ยวทำตัวใหม่ เดี๋ยวพอดันขึ้นปุ๊บซีโคคู่นี้ขึ้นคิมสันโอ้สบาย เก็บเป็นบาเด็กกลับมาแล้วกัน เข้า turn ไอจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมาแล้ว ลุยต่อยาวๆโหมือบวกสุดๆ เชนาซะด้วย ขึ้นไปเลยอีหนู น่าจบได้นะตีปุ๊บแล้วเบเซอร์ตี2ทีแป๊ะๆ นี่คืออะไร ชีมอเตอร์ตัวบนสนามแล้วก็โม่ใช่ไหม แล้วก็ตีขึ้นมืออ๋อบังคับในเกตเนาะ ก็บังคับก็บังคับไม่เป็นไรเดี๋ยวทำตัวใหม่ได้อยู่แล้ว ยังไงเดี๋ยวเบอร์2ลงอยู่แล้วไม่เป็นปัญหา อันนี้ไม่ต้องเชนอะไรต่อ รีซบเลย หรือถ้าเกิดเราจะเอาจบเดี๋ยวตอนตีปุ๊บเปิดฟาแรงว้าไปที่ออกแล้วก็ตีง่ายๆ synchro เป็นคิมสันดากอน เบเซอร์2ตัวนะยังไงถ้าไม่โดน รอโกเลมไข่ลายังไงก็เอาไม่อยู่หรอก ไปต่อเลย แปลงร่าง คอสมิกเบเซอร์ ตั้งตี นี่ 6,000 นะไม่ต้องเล่นอย่างไรก็เดี๋ยวเราเล่นแค่นี้เล่น safe ๆนะ ไปเล่นเวอร์มากไม่ดีหรอก อันนี้ไม่ต้องใช้หรอก แล้วก็เป็นนี่เลย ลูบิเลียนได้ส่งด้วย แล้วก็ตีง่ายๆ ประหยัด ไม่ต้องเสียของ ตอนนี้ก็ส่ง ลงหลุมไป อันนี้ก็ตี อ่ะเรียบร้อย เจ๊ เจ๊ ไล่ damage นะตามสูตร เผื่อไว้ก่อน ถ้าเกิดตีปุ๊บแล้วเขามีใครโดดลงมาขวางไว้ดับจบเกมไม่ได้มันเขินนะ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมก็บัตรเดย์มาขึ้นมือบ่อยนะมันก็ทำประโยชน์ซะบ้างนะไม่ใช่ขึ้นมาแบบเละๆเทะๆนะ ก็เอาไปว่าประมาณนี้การสำหรับตาแรกนะก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามได้ไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นเอ็กโซเดียนะแล้วก็มีเป็นโอ้โห2ใบนะเลอาฟิวชั่นกะเล่นดากันเต็มเหนียวนะเพราะมีคู่นี้ด้วย ก็ main deck ครับใบแรกเป็นเอ็กโซเดียครับชิ้นส่วนนะแขนขาครับแล้วก็เป็นแบ็กเมดกับเลดไอเอ็กโซเดีย อันนี้กลายเป็นว่าใบที่แบบเอามาแบบถือ big ๆนี่เยอะมากๆนะแต่มันก็แล้วแต่คนแหละแล้วแต่ deck ด้วย อุระ3ใบครับแล้วเป็นวาราชิด้วยไม่มีแม็กซีนะประหลาดสุดๆแล้วก็เป็นโล่ครับอันนี้เป็นคนป่าบูอายโหใส่เอ็กโซเดียตัวนี้ด้วยนะ อินคาเนตจ้ะตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ฮาปี้ครับแล้วก็เป็นเลดไอฟิวชั่น2ใบและนี่ซอม พัดเก่าครับแล้วก็เป็นกุญแจ3ใบเลยมีเป็นชี้นิ้วด้วยแล้วก็โอบิลิเอตครับ2ใบนะปกติเขาใส่แค่อย่างละใบป่ะไอ้นี่ใส่แค่ไอ้เนี่ยน่าใส่เยอะกว่าเพื่อนไอ้คนที่ใส่แค่อย่างใบก็แปลกดีนะเป็น list ที่ประหลาดดีอิมเปอร์ครับ2ใบอันนี้ Exhaust Fire of Lake ครับใบระเบิดบอร์ดนะแล้วก็ Obliviate ครับใบที่ว่าดีดเมื่อกี้ Extra ก็มีเป็น Red Eye ครับดากันนะแล้วก็ไอ้พวกนี้ ไม่น่าจะเอามาหวังผลอะไรมากมายนะที่หวังผลจริงๆน่าจะมีแค่ดากันใช่ไหม Exodia แล้วก็มีเป็นโซเยอร์นะก็เอาไปว่าประมาณนี้ครับผมสามตาแรกนะครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ทอยเหรียญแพ้นะครับแต่ฝั่งข้ามให้เราเริ่มก่อนนะแปลว่าโดนชุดใหญ่แน่ๆนะตรงนี้มือแรกครับก็มีเป็นโอนะครับเป็นใบเปิดนะแล้วก็เป็นลูเบเลียนครับไว้เช็คของนะเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้เป็นลูเบเลียนเช็คของก่อนเลย หวังว่าจะโดนอุราตรงนี้นะ โหไม่โดนเลยเหรอ ถ้าไม่โดนนี่น่าจะยากนะ search เป็นแม็กนามัดขึ้นมา ทีนี้เราก็ run combo ครับแล้วก็รู้นะว่าจะโดนอะไรบ้างนะ ลุยเลยโอ้ครับ เอามาแปะ monster นะ แปะเป็นพามิล่า ถ้าเกิดโดนเนี่ย น่าจะเหงาน่าดูนะลงเป็นแบบแล้วก็ขึ้นบาลอนนะตอนนี้เราไปต่อครับพามิล่าสเปรย์ขึ้นไป ตากันนะอย่าไปห้าวมาก search โอเคถ้าจะทางสะดวก search เป็นฟิลขึ้นมือ แล้วก็ปักฟิล ทีนี้ต้องทิ้งมือหนึ่งใบครับ ไอ้แมกนามัสนี่จำเป็นต้อง search ไหมหรือว่า เอาไว้ก็ได้มั้งเพราะเดี๋ยวไว้ search ขึ้นไปบัตรเดย์เผื่อฝั่งค่าเป็นพวกบัวบูอาอย่างเงี้ยพอเคลียร์ได้ส่วนตุยเวิร์มก็ทิ้งไปแล้วกันเนาะ search ครับ search เป็นทูเดีย เอาแปะสีไม่ search แล้วก็ทูเดียครับขึ้นไป โอ้นี่กลัวโดนดีไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป ตอนนี้ไม่ต้องปรับดาวครับแล้วก็ไม่ต้อง synchro ด้วย ทูเดียดันลงมา แล้วก็ค่อยขึ้นเป็นกากอย ที่เรา run เรื่อยๆครับกากอยสเปรย์ ตอนนี้ไม่มีโอแล้วนะครับเพราะโอใช้ไปแล้วนะเพราะงั้นไม่ต้องปรับดาวนะเดี๋ยวเราไปต่อที่หุ่นยนต์เลย synchro ไอ้รู้หนาว่าจะโดนหรือเปล่า ลงเลย เป็นหุ่นยนต์ครับ แล้วก็ chain นะ chain หนึ่ง search การ์ดแก๊กมันแล้วก็ chain สองเก็บกากอยขึ้นมือ ดีโซครับ ตัวนี้หุ่นยนต์ครับ search นะ search เป็นนี่เลยอาร์ตี้ครับ เพราะเดี๋ยวอาร์ตี้ได้จั่วด้วยเพราะเรามีพามิล่าใช่แล้วก็มีโอ๊ตด้วย summon ลงไปเลยเพราะตอนนี้ยังไม่ normal summon แล้วก็เอฟเฟกครับตัวหนึ่ง โหเลยจะชื่ออะ ช่างมันละกันตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของกากอยเลยส่งทุเรียนลงหลุมสเปรย์สเปรย์เสร็จปุ๊บตรงนี้มันจะยังขึ้นเป็นไอ้นี่ไม่ได้นะเพราะงั้นจะทำเป็นเลกาเทียครับมาจั่วหาของมาช่วยก่อน เลกาเทีย ตั้งอะไรอ่ะพลังมันน้อยอ่ะตั้งตีไหม 3,500นะใหญ่กว่า 2,000 มันเล็กๆนะ แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง โหฟ้าแรงด้วยค่อนข้างดีครับตรงนี้เราเซตเป็นอิมเปอร์ครับแล้วก็เซตเป็นนี่ ทีนี้ไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วมั้งใช่ไหม อ๋อลืมนี่ไปเลยเนาะ เอาซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยแล้วกันเนาะ รีมูฟ ดุยเวิร์มเหรอ อันนี้ก็ได้พามิล่าพอเดี๋ยวตอนหน้าเราดึงคู่นี้ขึ้นมาใช่ป่ะอาจจะเป็นทูเดียก็ได้ พูดไปเลยสเปรย์ แล้วก็เอฟเฟก search นะ search ไปบาดเด็กมารอไปก่อนแล้วก็เป็นลูบิเลียน ส่งเลย เอาเป็นไอ้นี่ไปก่อน อะไรนะลืมชื่อทุกทีเลย เวทต่อเนื่องของมันอะ เอฟเฟก อันนี้ regain เอาแปะ พอเสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วพันเลย เอฟเฟกก็เลงเชนนะ อันนี้แปะ แปะเป็นอาร์ตี้ แล้วก็เดี๋ยวเชดด้วยแมกนามัสแล้วกันนะ search เป็น บาดเด็ก แล้วก็เอฟเฟกของหุ่นยนต์ เอาเป็นกากอย ไอ้เราก็จะครบแก๊งนะตาหน้าดันปุ๊บขึ้นเป็นคิมสันน่าจะพอได้อยู่ แล้วดีค่อนข้างครบไปนะ แต่ฝั่งข้ามให้เราเริ่มก่อนแปลว่าเขาต้องแบบมีทีเด็ดมากๆนะ อย่างแย่ก็คืออะไร เป็น Black Hole ไหม แต่ Black Hole ก็มีนี่ช่วยอยู่นะ พวกใบหงายก็ไม่โดนทำลาย โห Lightning Storm นะ ระเบิดหลังอ่ะ อ๋อระเบิดหลัง ถ้าอย่างนั้นเราปล่อยไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าพวกนี้ไม่ถูกทำลายอยู่แล้วเพราะว่าไอ้นี่ช่วยอยู่นะเดี๋ยวต้องรอดันจังหวะดีๆน่าจะดีกว่า เพราะงั้นก็ช่างมันละกัน โอ้โห เทนไปแน่ๆเลยทรงเนี้ย เพราะจริงหน้าดันขึ้นไปเลย ลืมไปเร็วไปหน่อย ถ้าเข้าลงมาก่อนนี่จะลำบากอาจจะช้าไปนิดนึงละ ไม่นะ ใครไว้เนี่ย โหไอติเกีย ไอติเกีย ดีนะที่ไม่ได้เปิดด้วยฟอร์เทส สามารถที่บิวการ์ดไปนี้ใช่ไหมแล้วก็สเปรย์จากมือหรือเด็กแอนติเกียโกเลมหรือมอนสเตอร์ที่ตีเทคได้เพราะว่าเดี๋ยวเราตั้งเบเซอร์ก่อนแล้วกัน ขึ้นไปเลย ช้ากว่านี้ถ้าจะไม่ค่อยดีซะแล้ว โหเสียดายนะถ้าเกิดแบบมีอิมเปอร์กับไอเนี่ยน่าจะผ่านแน่ๆนะ ไปเราไปเรื่อยๆ ค่อยๆขึ้น ฝาค่ามีมอนแล้วไม่น่าเชนได้ปะ แต่นี่ไม่ขึ้นเชนอยู่นะเชนอะไรสักอย่างก็ไม่รู้สเป้ แล้วก็ไม่ต้องปรับดาวนะเดี๋ยวขึ้นไปคิมสันสเป้ ตัวหนึ่ง โจเสร็จแล้วซิงโค ได้เบเซอร์มายืมไว้ก่อนก็อุ่นใจเดี๋ยวเบเซอร์ลงช่องบนนะเผื่อบาดเด็กที่ลงมาได้เพราะเด็กเขาไปเด็กฟิวชั่นใช่ไหมน่าใช้บาดเด็กที่บิวไอ้นี่ออกแล้วเคลียร์ได้อยู่ ซิงโคเลย ลงเป็น ช่องไหนก็ได้นี่เพราะมันไม่พออยู่แล้วเนาะ ตัวหนึ่งโหบนไฟ อันนี้ก็เชนต่อ เชนหนึ่งแล้วก็เชนเก็บ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเชนแปลงร่าง เนี่ยมันคือเชนอะไรเนี่ยน่าสงสัยสุดๆไปเลยนะ พอชี้นิ้ว ก็ พอได้อยู่นะเพราะว่าชี้ตรงนี้มันไม่สำคัญอะไรกับเราอยู่แล้ว ไอ้ได้มาก็ดีไม่ได้ก็ช่างหัวมัน หรือจะคุมไหม เดี๋ยวเราเชนนี่แปลงร่างปุ๊บเดี๋ยวเชนบาดเด็กลงไปเลยจะได้แบบไม่มีใครโดนรีมูฟเนาะ เพราะไอ้เด็กฝั่งข้ามเป็นเด็กธาตุดินอยู่แล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว บาดเด็กเลย รีมูฟกากอย ลงไปก่อนตาในดึงกลับมาใช้เฟกต่อได้ รีโซฟ อาทีน่าจะเอาอยู่มั้ง <coughs> ถ้ามือไม่โหดจนเกินไปนะตั้งกันแล้วกันอย่าไปห้าวมาก ชี้นิ้วก็ชี้แป๊กไป อาทิรอตั้งรับอย่างเดียว เอาเรามีนี่ด้วยเนี่ยถ้ามีจังหวะก็โยนไปแล้วกันเพราะตอนนี้ไม่เล่นอะไรละ อันนี้รีเกทำอะไรได้ อ๋อยัดใช่ไหม ยัดก็ดี ยัดจัว โห ไม่น่าเลย ไม่เป็นไร โอเคทีนี้ต้องรอดูว่าฝั่งข้ามจะไปต่อได้บ้างเพราะเรามี1 negate ใช่ไหม แล้วก็มี1 remove mod fusion โอเคนี่เหรอ กลัวจะไม่พอไงไม่รู้มาแล้ว ทีบิวการ์ดใบนี้สเปรย์จากมือหรือว่าจาก deck ที่เป็น Ancient Gear Golem Ancient Gear Golem จำไม่ค่อยได้เลยสิแต่ถ้าเกิด negate ปุ๊บโดนน่าจะหนักนะเพราะงั้นรอดูไปก่อนก็ได้ เพราะอย่างน้อยที่สุดมอนเราก็ใหญ่นะเอามารอรับ damage ก็ได้ อันนี้เป็น Ancient Gear Dark Golem ให้ search ปะ ถ้าการเป็น normal หรือ special สามารถ search โอ้ search 2ใบเนาะไอ้นี่น่าจะอันตรายเขาเสีย normal แล้วด้วยเพราะงั้น ใช้ไปเลยก็ได้มั้งคงไม่น่าเป็นหาอะไรถ้าเกิดเรารอดปุ๊บตาหน้าเราก็ยังมีเบเซอร์กลับมาสู้ต่อ ถ้าฝั่งข้ามบอลใหญ่เกินไปเราจะใช้แบบนิบิรุ ตัดไปเลยอย่างน้อยก็ยังเหลือเบเซอร์ตัวหนึ่ง แต่ไม่น่ามีแล้วมั้งที่เคยเล่นอ่ะมันเป็นแบบเล่นทีเดียวเนาะ โหไวเวิร์ดไอ้นี่สเปรย์มาเหรอรูปปั้นอ่ะลืมไปแล้วเหมือนกันนะ โอ้สเปรย์นี่ว่า ไอ้ทำอะไรได้นะ สามารถ search Ancient Gear การ์ดจาก deck ขึ้นมือได้นอกจากโอ้อาจจะแย่ซะแล้ว เอาสักหน่อยก็ได้ เอาเป็นด้วยช่วย เผื่อฟุกจะได้ส่งสักหน่อยหนึ่ง ตากันนะอย่าไปห้าวมาก โอ้ถ้าเกิดเขาไปเคลียร์ให้เราเบเซอร์ไม่มีที่กลับมาเนี่ย อาจจะแย่ก็ได้จริงๆนะเนี่ย แต่ฝั่งข้ามหน้าเล่นอะไรหน่อยนะถ้าเกิด มาละ Advance ก็นี่ใช้เลยไม่ search พอแค่นี้ ใช่ไหม Advance เหมือนจะเก่งไปเปิดนะ ใช้ปุ๊บก็ search ตอนนี้เรามีล็อกเบิร์ดละไม่ได้ search ละ จบแค่นี้แหละ เรียบร้อย ก็สมัยนี้โดนจับเริ่มก่อนก็เสียวๆเหมือนกันนะถ้าโดนเทนไปก็อาจจะลำบากได้แต่ว่ายังดีให้เป็นไอทีเกียร์แบบบอร์ดเราเซตมาดีกว่านะของค่อนข้างโอเคด้วยก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู redeck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น redeck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เหมือนเดิมนะปกตินะถ้าเกิดมี Fortress เนี่ยปัก Fortress ปุ๊บเนี่ย แต่ว่าเรามีเบเซอร์นะเบเซอร์ก็ negate อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดเขาปักแบบปักตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เบเซอร์ไม่มาอาจจะเจ๊งได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะห้าม chain ใช่ปะล่ะทำให้แบบเก่งมากๆนะ แล้วก็ไม่ได้เข้าไปได้เป็นแม็กซี่ครับ2ใบอันนี้เป็นแอนติเกียเซจูนะลืมเทคสเปรย์ไปเลยเนาะ อันนี้เป็นตัวเจ้าหมาด้วยตัวนี้เหมือนจะไม่ได้เล่นมั้งตอนใส่ แล้วก็เป็นอุราระ3ครับมีกบด้วยกบก็ได้เล่นนะแล้วก็เกียร์บอลครับไอ้นี่ชอบขึ้นมือแรกนะไวเวิร์นแล้วก็เกียร์เฟมแทงเกอร์คอมมานเดอร์ไอติเกียร์โกเลมตัวเก่านะแล้วก็ตัวใหม่อันนี้เป็นเซตเทียบ OTK แหละฮาร์ปี้ครับมีบูโฮด้วยแล้วก็คาตาเพานะ แอนติเกียร์ฟิวชั่นไลนิ่งซอมเกียร์ทาวแอนติเกียร์ฟอร์เทส แล้วก็แอนติเกียร์แอดวานซ์ ก็เป็นชีนิวครับ อันนี้เป็นสเกดู อิมเปอร์แล้วก็เป็นเกียร์ดูเอลนะไอ้นี่เหมือนว่าจะ รีมูฟมันแล้วก็ฟิวชั่นป่ะจำไม่ได้นะ ไม่ได้เล่นนานมากละ เอ็กตาก็เป็นพวกไอทีเกียร์ครับ ก็เป็น deck OTK แหละ OTK ที่ว่าถ้าเกิดไอเนี่ยฟอร์เทคขึ้นมาปุ๊บเนี่ย โอกาส OTK ได้มันจะค่อนข้างชัวร์ประมาณหนึ่งเนาะ ก็เอาไว้ว่าประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ไอ Centur-ion วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ